นี่คือเครื่องหว่านเมล็ดที่เกษตรกรไทยเลือกใช้มากที่สุดแห่งปีนี้ ตรากระเบนทองกับสโลแกนอุปกรณ์เกษตรสัญชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก FC ที่ซื้อไปพูดเป็นเสียงเดียวกัน ใช้ดีสตาร์ทง่าย มีอะไหล่ครบพร้อมรับประกันอีก 1 ปี ราคาเนี่ยพอกับงานจีนแต่ท่านได้ใช้ของไทย จุดเด่นของค่ายนี้เลยนะครับเขาใช้คาบูและระบบคอยไฟเกรดญี่ปุ่นทำให้สตาร์ทง่ายแม้ในขณะเครื่องร้อนชุดลิ้นด้านในเขาผลิตจากสแตนเลสแท้วัสดุอื่นๆอย่างตัวฐานหรือแม้กระทั่งตัวรางลำเลียงปุ๋ยก็ยังเป็นสแตนเลสมีขนาดกว้างสุดในท้องตลาดถึง 4 นิ้วเปิดลึกสุดได้ 80 องศา เรียกได้ว่าหากเจอข้าวแช่น้ำข้าวงอกยาวสามารถหว่านได้อย่างสบาย ลูกยางแท่นเครื่องเขาใช้เป็นแบบสปริงรุ่นใหม่นะซึ่งรุ่นเก่าจะเป็นลูกยางธรรมดารวมถึงท่อหนอนเนี่ยเป็นแบบใสผลิตจากพลาสติกใหม่ค่ายนี้เขามีให้ท่านเลือกทั้ง 2 จังหวะและ 4 จังหวะนะความจุเนี่ยมี 26 ลิตรไปจนถึง 30 ลิตรสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้เฮียมาต่อโปรกับราคาถูกสุดในไทยเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่านะกระเบนทอง 2 จังหวะ 26 ลิตรเฮียบอสจัดให้เพียง 2,490 และ 30 ลิตร รุ่นนี้ขายดีไม่แพ้กัน เนื่องจากเป็นระบบถังงับสะดวกเก็บง่ายล้างก็ง่ายเฮียจัดให้เพียง 2,990 ถ้วนนะครับ มาดู 4 จังหวะกันบ้างครับ 26 ลิตรกระเบนทอง ปกติงานจีนก็มี 3,000 กว่า 3,000 ปลายแล้ว แต่สำหรับ FC เจ้าสัวเอาราคานี้ไปพอครับ 3,090 บาทถ้วน และรุ่นสุดท้ายรุ่น plus 4 จังหวะ 30 ลิตรกระเบนทอง รุ่นนี้ต้องบอกว่าเท่มากๆ กับราคาเพียง 3,590 เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าราคานี้มีจำนวนจำกัดเช่นเดิม เนื่องจากล็อตนี้ได้มาไม่เยอะ รวมค่าจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยชำระปลายทางไม่มีอะไรต้องเสี่ยงนะครับ และนี่คือทั้งหมดของเครื่องหว่านสัญชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ อย่างกระเบนทองแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮียบอสจะให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ